สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทั้งเมืองนอกเมืองนา ทุกสาขาอาชีพนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ มื้อนี้ลุงอ้วนพามาแวะชมฟาร์มงัว งัวงามยามแล้งพี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่ายามแล้งปีนี้อัตคัดหญ้าอึดว่าซั่น งัวจ่อยว่าซั่น ลุงอ้วนเอาเบิ่งบ่จ่อยหรอก ทรงอ้วนอยู่ <laughs> แม่นบ่ลุง บ่จ่อยดอก <laughs> เออ ท้อแท้ โอ้ ท้อแท้ว่าเจ้าของก็ว่า ห้วย ท้อแท้จังไดเนาะ เพิ่นเลี้ยงจังไดบุ เพิ่นงัวเพิ่นขนาดงัวยามแล้งพี่น้อง ฟาร์มงัวสราวุธ สราวุธฟาร์ม <laughs> เจ้าของคนบ้าละ เจ้าของคนมาแต่นอกแล้วพี่น้อง ไอ้หนุ่มเกาหลี หลังจากเพิ่นไปใช้แรงงานอยู่เมืองนอกเมืองนา โอ้ หลายปี นี่แหละผลงานเพิ่นอันหนึ่งก็ได้ แต่งัวเป็นราคาอยู่พี่น้องเอ้ย หลายแสนอยู่ เพิ่นมาเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มพุ้นนะ พ่อกับแม่เบิ่งไว้ให้ นี่แหละสิ้นผลงานอีกอันหนึ่ง น้ำพักน้ำแรงพี่น้อง สี่ประตูพุ้นตัวเสี่ยวุฒินี่ โอ้ เฟี้ยงอัดหลายปานใดลุงปีนี้
ใกล้หมดแล้วละ
ฮะ
พอดีสิใส่กันละ เอาแค่ฟังคือกัน
พี่ละพี่น้อง พิกัดหม่องตั้งฟาร์มเพิ่น บ้านห้วยคู หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย เพิ่นไปประกาศสมเพิ่นไปหาเงินหาคำมีดอก ให้นาสองสามทุ่งพุ้น งัวเต็มคอก นี่ผลงานอีกชิ้นหนึ่งเพิ่นเอาไม้มาอยู่นี่ <laughs> เอามาได้เมื่อลุงนี่
โอ้ย สิบ่โดนเติบแล้วเด้
ว่า
พุ่นเนี่ยตั้งแต่ว่าท่านได้ออกพรรษา
เออ โอ้ เดี๋ยวนั้นแล้ว โอ้ เพิ่นเลี้ยงไก่พร้อมนี่พี่น้อง ไอ้หนุ่มเกาหลี เอาให้เบิ่งฟาร์มไก่เพิ่น โอ้ เจ้าของเพิ่น โอ้ ลืม เพิ่นเจ้าของเพิ่นนั่นเฮ็ดอิหยังมุงวักอยู่ หาแต่น้อยเฮ็ดดอกเพิ่นน่ะ โอ้ย จะไปเยี่ยมฟาร์ม ชมฟาร์ม ฟาร์มไก่ไข่เพิ่น จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนี่ย เพิ่นมาบ่อยู่บ่เซาดอกพี่น้องเพิ่น หม่องตั้งฟาร์มงัวเพิ่นอยู่นี่ก็น้ำพักน้ำแรงเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหาเงินหาคำ สมไปหาอีหลี เฮ้ย เจ้าของเพิ่น เชษ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับ นี่เจ้าของเพิ่น เจ้าของฟาร์มเพิ่น
ไข่เก็บไปแล้ว คันบ่ทันได้เก็บเสียให้ มื้อนี้ได้สามแผงครับ
สิเฮ็ดหยังอีกเฮ็ดดิ
อันนี้เลี้ยงแหนแดงครับ
โอ้ สิเฮ็ดหม่องเลี้ยงแหนแดง
ครับ
โอ้ เพิ่นมีแต่แนวเฮ็ดเด้พี่น้อง
หญ้าจังซี่ล่ะนี่มันหญ้ามันตายไปแล้ว มันกินคักหลาย วันนี้มันมีหญ้าก็เลยเอาเนี่ย
สิเลี้ยงแหนแดงให้ไก่ขึ้นบ่
ครับ
โอ้ เพิ่นลงไก่
มันเลี้ยงแล้วสองบ่อพุ่นมันบ่พอ
บ่ เลี้ยงไก่พันไข่พี่น้อง หลังจากเพิ่นมาแต่เมืองนอกเมืองนา ไปใช้แรงงาน โอ้ ไปจักปีเฮ็ดไปอยู่พุ่น
6 ครับ
6 ปี อยู่แถวใดเมืองใดนี่
อยู่คูมีครับ ภาคใต้
โอ้ เที่ยหมู่พวกเห็นยูทูบลุงอ้วนลงไปพี่น้องเอ้ย ปกติเบิ่ง โอ้ ไอ้หนุ่มเกาหลีไปอยู่บ้านคักเกินสุวานี่เนาะ เพิ่นล่ำซ้ำอยู่พี่น้องมา สม เพิ่นไปหาเงินอยู่ มันมาให้พ่อซื้อที่ซื้อทางไว้ให้ก็หลายหม่องหลายบ่อน นี่ 6 ปีเพิ่นไปอยู่ กลับมาเพิ่นก็มาบวช มาบวชแทนคุณน้ำนมแม่ อยู่ 3 เดือนพี่น้อง ไอ้ 1 พรรษาบางหัน สึกออกมาเพิ่นก็มาสืบสานฝันที่เพิ่นตั้งใจไว้ละ เพิ่นมาเฮ็ดฟาร์มไก่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งไก่ ไก่พันไข่เพิ่นว่า เอาอันไก่พร้อมไข่บ่ทิดออกมา
ครับ
โอ้ จักตัว 200 บ่
230 ครับ
230 ตัว ตัวเท่าไหร่เอามา
215 บาท
215 บาท
ไก่พร้อมไข่ มันก็บ่พร้อมไข่หรอก มันเป็นไก่สาว
เออ ไก่สาว เออ ไก่สาว
ครับ เขาเลี้ยงอยู่ 3 อาทิตย์ก็ไข่ครับ แต่มันก็สิไข่เต็มที่นี่แหละ ตอนนี้กำลังไข่อยู่ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์
เออ ได้เซาแล้วจักแผงก่อน
สามครับ
เข้าสามแผง
มื้อละ 100 ละ
เออ
อันนี้ก็อยู่ประมาณนั้น 50 60 ประมาณนี้ 50 60 เปอร์เซ็นต์ ยังบ่ทันเต็มร้อย
โอ้ ลงทุนเฮ็ดฟาร์มพร้อม ลงทุนหลายปานใดเริ่มแรกนี่ เฮ็ดฟาร์มพร้อม
ประมาณแสนนี่
โอ้ ประมาณ 100,000 โอ้ ย่อมๆ พี่น้อง
เครื่องหัวอาหารเด้
<laughs>
เครื่องบดพร้อม
เครื่องบด
แม่น
เอาเฮ็ด
เครื่องอัดเม็ด เฮ็ดโรงเรือน
โอ้ เฮาได้เฮ็ดอาหารเสริมให้มันพร้อมบ่
เฮ็ดอาหารเองครับ บ่ได้ซื้อครับ
เอ้า คือดีแท้
สั่งมาอัดเอง เครื่องอัด ผมซื้อเครื่องอัด เครื่องบด เครื่องผสม
โอ้ ว่าเฮาบ่ได้ซื้ออาหารตลาดตัวนี้
บ่ อาหารตลาดบ่ไหวแล้วครับ เลี้ยงไก่ไข่ซื้ออาหารตลาดบ่ได้
โอ้
ถ้าซื้ออาหารตลาดเจ๊งอย่างเดียว
<laughs> โอ้ อันอยู่พุ่นก็ไปเฮ็ดงานอันนี้ติทิศ
บ่ครับ เฮ็ดไอ้ CNC ครับ เฮ็ดโรงกลึงครับ
โอ้ ไปอยู่โรงกลึง
แม่นครับ
โอ้ อันนั้นเลี้ยงอันพันธุ์ไก่ ไก่พันธุ์ไข่เนี่ยไปศึกษามาจากไสนี่
มันมักก็เลย
โอ้ ใจมัก
เรื่อยๆ
<laughs> ใจมัก
ไก่ตี มักไก่ไข่ มักไก่จังซี่ล่ะ เลยเลี้ยงเลย
เพิ่นมักเลี้ยงไก่พี่น้อง เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ตีไก่ชน ไก่พื้นเมืองพื้นบ้าน บ้านเพิ่นเลยมาเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ โอ้ เพิ่นสั่งมา 200 ตัว อาหารมันเฮ็ดเอง ให้ไปซื้ออาหารตลาดอีกเจ๊งแล้วว่า โอ้ ซื้อเครื่องมาบด ซื้อส่วนผสมมาบด อัดเม็ดบ่ทิศ
ครับ
มีอย่างแน่ละส่วนผสมเพิ่น หลักๆ ไอ้ห้ำบ่
มีถั่วเหลือง ข้าวโพด ข้าวปลาย ห้ำ ปลาแห้ง วิตามิน เกลือ น้ำมันพืช
โอ้
แล้วกันเปลือกหอยนำแน่ เฮามีปูป่นอีหยังเฮาก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ครับ เพราะว่ามันก็มีในเน็ตก็มี
ว่า
ของบริษัทสูตรเขาให้ตั้งแต่ 2 อาทิตย์จนฮอดไข่ครับ ไข่ปกติ
โอ้ เฮ็ดสูตรอาหารไก่ไข่เองพี่น้อง มันบ่ได้ซื้อ โอ้ ไข่แล้วครับว่าซั่นนะ เดี๋ยวยางไปเบิ่งไก่ไข่ก่อน ยามมื้อแลงเพิ่นไข่บ่ ไข่แต่ยามเช้าอาทิตย์
ยามแลงมันก็บ่ค่อยไข่แล้วครับ
อ๋อ เพิ่นตื่นบ่ล่ะไปนี่
บ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งในทางนอกมันก็บ่ตื่นหรอก
โอ้ บ่เบิ่งไก่ ไก่พี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่ปานใด ตัวละ 100 กว่าบาท โอ้ 200 ติ เพิ่นมีโรคมาหยังบ่ละทิศนี่ เอามานี่มันมีมันเป็นหวัดเป็นหยังบ่ หน้าหนาว
เขาฉีดวัคซีนมาแล้ว
อ๋อ
ช่วงนี้มันหนาวเขาก็เอาผ้าลงกันลมให้มัน มันถืกลมบ่ได้ ถืกลมนี่ป่วยเลย ไปพุ่น
โอ้ เป็นซั่นดอกติ
แม่น
โอ้ ต้องมีความรู้นำดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิมาเลี้ยงโลดเด้ เพิ่นน่ะ ฟาร์มเพิ่นน่ะ ลงทุนเบิดเป็นแสนว่าซั่น ลงไก่ไข่นี่ เพิ่นเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มเอง ก็สิจ้างแต่พาไม้พาหยังนี่ละ พุ่น รั้วรอบขอบชิดเพิ่นเอา อันตะข่ายอ้อมเบิดเลย กันหมูกันหมา
ซุมื้อนี้นี่ ไก่กำลังไข่
<laughs>
ไข่เลย
ว่า นี่บ่ไก่กำลังไข่
เดี๋ยวเราจับตัวมัน มันสิหมอบมันหล่น
เวียนนี่บ่
นี่ล่ะมันไข่แล้วนี่ เขาจะ
โอ้
กับหงอนมันสีแดงๆ หงอนใหญ่ๆ ไข่แล้ว
เฮาได้เอามาเนี่ย เฮาได้ฉีดยาฉีดหยังบ่ได้ทิศ
บ่ วัคซีนมันครบ มันจะนำเขาแล้วครับ
บ่ เขาให้มาแล้วแม่นบ่
เขาก็ผสมพวกเช็คแอลกอฮอล์เนี่ย ฟ้าทะลายโจรเนี่ย ลงไปนำในอาหารเฮานะ
มันกินดีบ่อาหารเฮาเฮ็ดเอง
กินคือกัน กินดี
โอ้
แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันครบนะ
เออ
คันเฮ็ดบ่ครบไก่มันก็บ่ไข่เด้
บ่
คันบ่มีไฟไก่ก็บ่ไข่คือกัน
เอ้า
ไก่นี่คันไฟบ่พอก็บ่ไข่
ไฟแดง ไฟขาว ไฟเหลือง
ไฟธรรมดาครับ ไฟแสงสว่างครับ
โอ้ ต้องไต้ไฟเพิ่น
แม่น มันต้องได้ 16 ชั่วโมงต่อมื้อนะ มันต่ำกว่า 16 ชั่วโมงมันสังเคราะห์ไข่มันบ่ได้ วิตามินมันบ่พอ มันก็บ่ไข่
โอ้ โรงเรือนนี่ต้องเฮ็ดโล่งจังซี่ติ มันกินดีบ่ เฮ็ดอาหารมันให้มัน ก็กินอยู่ติ โอ้
สองคาบ คาบเช้าคาบแลง
กินยามเช้ากับยามแลง
แม่น เฉลี่ยให้มันได้ตัวละขีด ก็แล้วแต่อายุมัน อยู่นี่มีไก่สองอายุ
แสดงว่านี่ไข่เกือบเบิดปุ้นตัวนี่แม่นบ่ ไก่ 200 ติ
ครับ ตอนนี้มันไข่ทั้งหมดดอก มีบางตัวแต่มันไข่ขน จังซั่นมันก็บ่ไข่ มันไข่ขน
อาหาร
มันไข่ขนสุดหลังยังไข่
อาหารเพิ่นบดเองเฮ็ดเองพี่น้อง ซื้อเครื่องซื้อวัสดุอุปกรณ์มาไว้ อาหารก็ผสมเองบดเอง ตัวละเท่าใดก็ทิศซื้อมา
200 ครับ 215 บาท
โอ้ 215 บาทไป ว่ามัน 100 กว่าบาท ฮะ
มันมีบางเจ้าก็ 200 บางเจ้าก็ 215 แต่ว่าเฮาไปเลือกเบิ่งฟาร์มที่เขาฉีดยาวัคซีนมันครบนะครับ
215 บาท สั่งมาทางไหน จังหวัดใดนี่
ของผม
ฟาร์มใด
จังหวัดชลบุรี
โอ้ ชลบุรี โอ้ เดินทางไกลตัวนี้ ไกลหมู่นี่ <laughs> ชลบุรีตัวนี้ โอ้ พี่น้องเรือน โรงเรือนเพิ่น
มีบังลมเห็นไหม
โรงเรือนไก่พันไข่ 200 ตัวละ 215 บาท บวกลบคูณหารเนาะพี่น้องเอ้ย มันลงทุนไป 100,000 นี่ ทั้งค่าอาหาร ทั้งค่าเครื่องอุปกรณ์ อันนี้เป็นหยังนี่ เฮ็ดฮ้านหยังนี่
หม่องตากอาหารครับ
โอ้ เอ้า เฮาบดแล้วมันเปียก
เอามาตากแดดนึง ตากแดดนึงแล้วค่อยเก็บกระสอบ
ต้องได้มาตากแดดอีก อ้าว
บดก็เป็นเม็ดปกตินั่นล่ะ
ไอ้หนุ่มเมืองนอกพี่น้อง เพิ่นไปอยู่ 6 ปีอยู่เกาหลี
มันก็ม่วน
เออ <laughs> บ่มีผู้มานำบ่ล่ะไปอะ
บ่ทันมาครับ
บ่ทันมา โอ้ เพิ่นมีอยู่ เออ มาเฮ็ดฟาร์มไก่มาฮอด แต่ว่าฟาร์มงัวนี่พ่อกับแม่เลี้ยงไว้ให้ เสียดายแต่ว่าราคางัวบ่ทันได้นั่นพี่น้องเอ้ย ราคางัวก็บ่เป็นใจ ปีนี้เป็นแห้งคักบัดนี้ตกมาปีนี้แล้งแห้งผิดปกติ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหม่องเลี้ยงอิหยังก่อ แหนหยังก่อ
แหนแดงครับ
แหนแดงไว้ไก่ว่าซั่น โอ้ มันกินดีเด้แหนแดงเนาะ
ครับ โปรตีนมันหลาย
โอ้ สิเอาบล็อกนั่นบ่ คือจังได๋ ผ้าบ่
ผมซื้อผ้ามาแล้ว
ผ้าดำเฮาเนี่ย
ครับ ผ้ากระชังบก กระชังใส่ลงไปแล้วก็น้ำใส่
โอ้ ทิดเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปใช้แรงงานอยู่เมืองนอก 5-6 ปี มีทุนมีฮอน หม่องเฮาย่างอยู่นี่ หม่องตั้งฟาร์มนี่ก็น้ำพักน้ำแรงเพิ่นละ เพิ่นซื้อนาไปสองสามท่ง ท่งละ 10 กว่าไร่ งัวก็เต็มคอก พ่อเพิ่นบริหารจัดการไว้ให้ ปลูกหญ้า เลี้ยงปลา ขุดสา อีขาวนี่ก็น้ำพักน้ำแรงเพิ่นแล้วนี่ บ่ปล่อยไว้เลยบ่ลุงงัวมื้อนี้ บ่ได้ปล่อยเลยบ่งัวแม่นบ่
โอ้ย ก็ปล่อยไปอยู่นี่ล่ะ
<laughs> โอ้ย ย่างวนไปวนมาเนี่ยติ ไอ้ขาว ทางไหนล่ะไอ้ขาว
ขาวไปเที่ยวเวียดนามแล้ว
เอ้า ปล่อยแต่เหิง
ฮะ
ออกแต่เหิง
ปล่อยได้ โอ้ย มันสิเป็นเดือนแล้ว
เออ เพิ่นลักปล่อยไอ้ขาวออกแล้วบาดนี้ โอ้ เท่าไหร่ลุงปล่อยออก
โอ้ย ปล่อยได้ถืกตัวละ 10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท ห้วย ไอ้ขาวแม่ เบิดแล้วแต่งัวผู้น้อยนี่
ยังแล้ว ยังออกฟอร์ดตัวเดียว น้อยๆ
บักอัน บักลุงเฮ็ดเขาก็ปล่อยแล้ว
เออ
โอ้ย
ข้อยบอกให้เจ้ามาเอาล่ะ มื้อลุงมา พ่อค้าก็เลยมาเอา
มาเอาซ้ำ โอ้ งัวพ่อพันธุ์เพิ่นปล่อย คอกคุ้มฝูงมันปล่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันผสมกันเองในคอกอะ โอ้ เอาไว้แล้ว เอาฟอร์ดตัวเดียว โอ้ย เพราะเป็นบางๆ ตา เหลียวหาว่าขาวบ่เห็น
ปล่อยออกหกตัว
<laughs> หกตัวนี่พอแสนบ่ล่ะ ห่วย โอ้ งัวใหญ่บ่ได้พอแสนพี่น้องเอ้ย มันขายงัวห้าหกตัว
ตัวละ 10,000 กว่าบาท
โอ้
แล้วก็คุ้มฮอดตัดหญ้า คุ้มฮอดยางน้ำก้น
แต่พ่องัวพ่อพันธุ์ไปซ้ายพ่อคุ้มฝูงไปใส่ไปแทบเป็นปล่อยให้พ่อค้าล่ะพี่น้องเอ้ยตกเวียดนามแล้วท่านเพิ่นว่า <laughs> ไอ้ข้าว
ไทย ที่ประมาณตะเคีย
เออ เอาอ่ะว่าไปยังพี่น้องเอ้ยเริ่มต้นไหมเพิ่นกำลังเอาออฟฟอร์ดไปตัวหนึ่งอยู่นี่เพิ่นว่า เอา
จักสิฮอดมื้อใดดอกเอาขอดน้อย
<laughs> เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มาเยี่ยมยามมันไอ้หนุ่มเกาหลี เพิ่นกำลังเฮ็ดฟาร์มไก่หลังจากเฮ็ดเลี้ยงงัวแล้วเฮ็ดฟาร์มไก่บัดนี้เฮ็ดรายได้เสริมเพิ่นกำลังเฮ็ดหม่องเลี้ยงแหนแดงให้ไก่เพิ่นอยู่ นี่แหละน้ำผักน้ำแรงพี่น้องเอ้ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอ้วนบ้านนานี่แหละเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องผู้ไปทำงานต่างประเทศเมืองนอกเมืองหน้าอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆสุกๆกันมันคือสลาวุธฟาร์มนี่คือไอ้หนุ่มนี่ทิศวุฒินี่ <laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ